ปีจอได้ไพ่อะไรปีจอได้ไพ่ระวังวาจาอืมเพราะนั่นคือปีจอในปีนี้อย่างแรกคือคุณต้องระวังเรื่องคำพูดก่อน
โอ้เป็นยังไงบ้างเอ่ย เออปีหมานะเออ
อ่าระวังเรื่องคำพูดระวังเรื่องอารมณ์นะครับแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเครือญาติ
ค่ะ โอ้โห
ครอบครัวญาติพี่น้องบริวารทำให้
ผู้หลักผู้ใหญ่
เหมือนปวดหัวมีเรื่องวุ่นวายเข้ามาต้องพยายามปล่อยวางหรือเลี่ยงความขัดแย้ง
เออ ใช่ไหม อืม ใช่ไหม
ถ้าเป็นเรื่องความรักก็พยายามเลี่ยงความขัดแย้งระหว่างครอบครัวสามีภรรยา
ญาติพี่น้อง
ญาติพี่น้องพ่อแม่ลูกอะไรประมาณนี้เรื่องเลี่ยงนิดนึงนะครับตรงนี้ส่วนถ้าเป็นในเรื่องงานก็แน่นอนเลี่ยงความขัดแย้งทุกรูปแบบ
อืม อืม ค่ะ
ถ้าเป็นเงินทองก็พยายามเลี่ยงเรื่องเกี่ยวกับการหยิบยืมค้ำประกันร่วมหุ้นลงทุน
อืม
เดี๋ยวจะมีปัญหากันนะครับส่วนเรื่องดีก็คือในเรื่องเกี่ยวกับด้านปีจอในปีนี้ตัวคุณเองเนี่ยคุณจะเป็นลักษณะเหมือนประมาณแบบการตัดสินใจที่เด็ดขาด
อืม เออ
เอาไปทำลุยบู๊นี่ประมาณนี้เลย
เออ เออแสดงสัญญานุภาพ
อ่าถ้าเป็นงานก็เหมือนประมาณตรงๆลุยๆแต่อาจจะมีทำให้คนอื่นเนี่ยไม่ชอบบ้าง
อืม เออ
เออหรือไม่ก็ถ้าเป็นเรื่องเงินทองเนี่ยก็จะเป็นลักษณะซื้อเลยทำเลยอะไรอย่างนี้นะเออถ้าเป็นในเรื่องความรักก็เป็นลักษณะเหมือนประมาณจีบเลยชอบเลยจริงจัง
อืมอืม
<laughs> นี่อะไรประมาณนี้
แต่อย่าตึงจนเกินไปนะสิ่งที่ต้องเตือนนิดนึงคนเกิดปีจอบางครั้งตึงจนเกินไปมันก็อาจจะเป็นภัยตรงที่ว่า
ครับ อืม ครับ
ทำให้ทำงานยาก
อืม
มันบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องยืดหยุ่นบ้างก็ยังดีแต่ว่าสไตล์ปีนี้ปีจอจะออกสไตล์อย่างที่อาจารย์โอมกล่าวไว้เนาะ
อ่า อืมนะครับถ้าเป็นงานที่เป็นแบบเพศต้องชนคน
อืม
งานที่เกี่ยวกับออกแนวประมาณ
นักรบไหม
นักรบนักสู้ทหารตำรวจจะโดดเด่น
ทหารตำรวจ อาจจะได้ออกจากโจรเยอะ
อ่า
ทหารอาจจะได้ออกศึกป้องกันประเทศ
อะไรอย่างนี้นะครับตรงนี้นี่คือปีจอครับผมครับ
ประมาณนั้นอืม โอ้ค่ะ